สวัสดีครับ
ได้กันเนอะ เจริญสุขเจริญธรรมศรัทธาสาธุชนคนดีตั้งหลายวันนี้อาตมาภาพปา ศรัทธามาแอวยังสถานที่เดิมที่มาวันก่อนนะวันก่อนปะตัวจริง <laughs> มาแอวส่วนพระกูดเปิ่นแต่ว่าปะโยมป่อซึ่งเป็นเจ้าของ วันนี้พอดีอันได้สั่งต้นพระกูดพันธุ์พระกูดหันชอบนะอยากจะสนับสนุนเกษตรกรเปิ่น ความจริงที่บ้านเขาก็มีอยู่พระกูดนะไปขุดเอาก็ได้แต่ทีนี้ มาหันเพิ่นแล้วเขาอยากจะสนับสนุนอยากจะช่วยในเรื่องของ การได้ ให้กำลังใจกันเนาะพอหันเปิ้นทีก็เลยมา อู้กับโยมแม่ว่าขอซื้อสักน้อยได้ก่อเปิ้นว่าได้ค่ะ แล้วก็ วันนี้โยมป่อเปิ้นเอาไปส่งโอ้อู้กันไปกันมาเป็นหมู่เดียวกันที่เคยทำงานสิ่งแวดล้อมด้วยกัน โยมป่อสวิงเนาะ
ครับผมสวิง
เอารายงานตัวหน่อยตำแหน่งแห่งหนด้วย
ครับสวัสดีครับผมว่าอันสวิงครับหรือว่าชื่อแต้ปัจจุบันเลี้ยงจัดอีที่ออกรายการทีวีช่องเก้าสภาเกษตรนะครับ
อยู่สภา
เพราะว่าประเดี๋ยวนี้ผักกูดนี่ผมทำอยู่นี่คือเคมีบัได้ใจครับ
ไว้ใจเลย
เพราะว่าทางการเป็นดูแลอยู่เพราะว่าเขาใจแต่อินทรีย์อย่างเดียว
อ๋อ เกษตรอินทรีย์เนาะเป็น
เกษตรอินทรีย์
อยู่กับสภา
สภาเกษตร
เกษตรของจังหวัดเนาะ
จังหวัดลำปางครับ
จังหวัดลำปางแล้วเป็นงานกลุ่มเกษตรอินทรีย์
ดูแลอยู่ ครับผม
อ๋อเป็น
แล้วก็เกษตรอำเภอเป็นดูแลอยู่ที่ตามอยู่ตลอดครับ
ติดตามอยู่ตลอดเนาะ
เพื่อจะมาตรวจหาเคมีถ้าว่ามีเคมีเป็นจะมาส่งเสริม
เป็นส่งเสริมเลย
มาส่งเสริมเลยเป็น
ปลดแบนออกเลยเนาะ
ครับเพราะว่าอย่างที่งัวที่เป็นกลิ่นไอ้ โป่งเนาะห้องโป่งเทียมเนาะที่งัวเลี้ยน่ะอันนั้นเป็นกับบ่ฮื้อผ่านเป็นตรวจเจอกับบ่ฮื้อครับเพราะว่า
อืม อ๋อ
เป็นบอกว่ามีสารเรียกเนื้อแดงเจือปนอยู่พอเอาปุ๋ยอินทรีย์ไปตรวจแล้วมีสารเคมี เจือปนเนี่ยเป็นก็เลยบ่ฮื้อเอาจากอันเป็นบอกฮื้อเอางัวธรรมชาติแกงมาไล่เข้าป่าแรงมากับเข้าแรง
อ๋อ
เป็นเอาไปเช็คแล้วเป็นฮื้อผ่านครับผม
อ๋อขี้งัวอย่างอันอ๋ออ๋อขี้งัวอ๋อ
เพราะว่าประเดี๋ยวนี้ผมมีอยู่ลูกค้าประจำนี่ที่ว่ามันอยู่ในกลุ่มเดียวกันนี่มีทั้งหมด7เจ้า
อืมอืม
ผมก็เลยเอาขี้งัวที่ทำกลุ่มเดียวกันเนี่ย
อ๋อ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 
เอามาทำแล้วเขาก็แลกเปลี่ยนกันบางคนก็บอกเอาตังค์บางคนก็เอาขี้งัวเมื่อผมแล้วก็เอาปุ๋ยตีกลับไป
อ๋อ
เขาก็แลกเปลี่ยนกันใจอีครับ
อ๋ออุไปมาเรื่องพระกูลนี่กลายเป็นว่าทำปุ๋ยด้วยเนาะ
ไม่ได้ ทำปุ๋ยด้วย
อ๋อปุ๋ยก็ไม่ใจในแปลงเขา
ครับ ในแปลงเขาแล้วก็เพีย
อืม
กลุ่มอื่นที่เขาสนใจก็เขาก็ฮื้อไปครับแล้วก็ขายราคาถูกขึ้นกันครับ แล้วก็มาดูแลพวกหนองนาอยู่เดี๋ยวนี้5
อ๋อ
จุดครับในเถินครับฟังเถิน5
อ่า
จุดครับ พวกหนองนา
ห้าจุดนี่หมายความว่าอยู่ในกลุ่ม
ในกลุ่มเขาเป็นมาลงทุนตัวเองดูมาลงทุนตัวครับ
เขาดูแลกัน อ๋อ
เป็นฝากเงินมาลงกลุ่มตัวแบ่งกันปีนี้เขาแบ่งกันนี่ที่ล็อกเพื่อหันนี่จะได้10%ครับ
อ๋อ โอ้โอ
ได้ 10%ปีแล้วก็ได้10%ปีนี้ก็เพราะว่ากำไรมันมี
้ เออ
พอกำไรมีเขาก็เลยหักเอาไว้ละ300
อ๋อ
บาท
อืมอืม
300 บาทให้ตัดลงตัดลงตัดลง สมมติอย่างคูดซื้อไปเนี่ย9 ถุงเนี่ยถึงเงินตัวใดเขาหักไว้ 300
อ๋อ
เอาไว้เป็นกองกลาง
ตรงกลาง
พอสิ้นปีแล้วก็ มกราคมกุมภาวันที่3 กุมภาเนี่ยเขาจะเป็นปันผลกัน
อ่าอ่า
พอปันผลแล้วก็บางคนเนี่ยเป็นได้2,000เป็นเอาพันไปก็ได้เป็นบ่เอาเงินเป็นก็ขอเป็นปุ๋ยเหมือนเดิม
อืม <laughs> อ๋อ
อย่างผู้กองดงนี่อยู่ไปป้าที่โคกหนองนาไม่ป้าเนี่ย
อืม
อันนั้นเป็นมีตังเป็นลงทุนได้300หุ้น เป็นได้อยู่3,000 ขอ3,000ผมเอาเงินไปเพื่อเป็นบอกบ่เอาเว้น
อืมอืม อืม
ขอเป็นปุ๋ยมาให้ได้กอ
อืม
ได้ก็ลดไปแหม
อืมอืม
ได้ลดไป30แล้วก็ได้ซื้อในทุนแหมในกลุ่มแหม20 บาทได้เสียแค่200เป็นก็ได้ขอปุ๋ยไป15
อ๋อ
ลูกผมก็เอาไปให้ครับ
เอาวกมาอันเรื่องอันผักกูดหันผักกูดงามอันนี้ปอมาทำมากี่ปีละผักกูดนี่
ที่กำนันดีเลย 4 ปีครับ
โอ้ 4ปี
ปีนี้ปีที่5ครับปีนี้ปีที่ 5 ครับผม
ปีนี้ปีที่ 5เนาะมันก่อนเป็นนะ
เป็นนาครับ
โอ้เป็นนะ
ครับผม
เป็นนะขนาดที่ปอปลูกนี่
นี่สองงานสองงานป่ายครับ
กี่ไร่ สองงานปลายเนาะโอ้วันนั้นคิดว่าถึงไร่มันถึงเนาะ
ครับผม มาถึงครับ
สองงานปลายเนาะ
ครับเพราะมันน้อยหน่อมยาวอะไร
เออยาตอนนี้เนาะ
ครับ
ปกติถ้าทำเข้าอ่ะ
แค่8 ลูกครับ
ต่อฤดูฮะ
แค่8 ลูกครับ
8แกน8 ลูก
กระสอบ ละ3ปิ๊บ
กระสอบสามปีบสามถังนี่นะ
ครับผม
8 ลูก
8 ลูก
8 ลูกตีเป็นตังแล้วก็
เอาตีไป400เอา
แกนละ400เนาะ
<laughs>
เอา
4 8 32 บาท
32เนาะ
<laughs> แต่ ผักกูดปีแล้วนี่ได้ 27,640 บาทเขาจดทุกบาททุกสตางค์น่ะ
เนาะ
แล้วกลับมาสรุปตอนสิ้นปีครับ
อ๋อ
แต่ปีนี้จะได้เยอะกว่าปีที่แล้วว่าเราขายส่งทางนอกนัก
หนักเลย
เพราะว่า
ลูกค้าเยอะขึ้น
ลูกค้าเยอะขึ้นเขาขายทางนอกกิโล40ครับ
แต่ว่าได้ยินเขาว่าอู้งานตีบ้านเฮานี่งานแต่งงานงานนั่นงานนี่เขามาเอานี่หมดเนี่ย
สั่งนี่ครับ
โอ้ดีดีดี
มันจะมีอยู่4เจ้าครับของน้องเมียก็มี ของน้องเมียก็มี2งานเหมือนกัน
อืม อืม
อันนั้นก็เก็บประตันเหมือนกัน
โอ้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 
เก็บประตัน
เออเออ อันนี้เยอะเนาะ
ครับผม
ถ้าอู้ถึงว่ามีพื้นที่ขนาดนี้ถ้าทำอย่างนี้มันเป็นอาชีพได้เนาะ
ได้ครับ
เนาะถ้า
เลี้ยงตัวได้เลยครับ
เลี้ยงตัวได้เนาะ
วันละ100นี่บ่พลาดครับตัว
เออได้
วันละ 100นี่จะได้ก็ดึงผมพลาด
ได้ผ่านเราได้แน่เนาะ
วันละ 100 ขนาดนี้
<laughs> ขี้ข้านอย่างดีนะ
ใช่
เออเออเออ
แต่ห้ามใช้เคมีอย่างเดียวครับ
เออเออชอบอันอย่างเงี้ยที่มันออกยอดอย่างนี้นะป่ะนี่นี่ยอดตอนนี้นี่วันพุธมันก็จะบานเหกันนี่
นี่มันเกี่ยวกัน บานเหรอครับ
ฮะ
ครับเนี่ยออกนี่ครับนี่
บัดตันนี่ นี่ความจริงแรงอย่างนี้ก็เก็บได้อยู่นี่ฮะ
ครับครับ เนี่ย
แรงนี่เก็บได้ไปกาดเมื่อคืนนี่จบไปเลยนี่
ออกเนี่ย ครับ ใช่ครับ
งามขนาดนี้สะเท้าเนาะ
ครับ
แต่ว่ามันอย่างว่านะเกษตรกรเปิดมีงานอื่นทำโดยเปิดจะทำอย่างเดียวอ่ะ
ครับ
แต่วันก่อนหันโยมแม่มาเก็บโยมปอกก็ไม่ค่อยได้เก็บแต่ได้กล้าล่ะ
ครับได้มาแต่ว่าก็ไม่ได้มาเหี่ย
น่ะ
คือเมีย
งาน
มาเก็บ
ต้นสมบูรณ์ที่สมบูรณ์ได้ก็เพราะว่าเปิ่นต้องปองดูแลเนาะมีการตัดตอนนี่อย่างต้นนี้นี่กำลังออกวันพุธนี่เหมาะเนาะ
ครับ ครับผม ครับผม
นี่
แต่ผักกูดจะมี2สายพันธุ์นะตุ๊มี 2-3สายพันธุ์อันนี้สายพันธุ์ไงอันนี้สายพันธุ์ไงคือใบจอกกี้ครับ
โอ้ ฮะ อย่างไร อ๋อ
ถ้ามีสายพันธุ์จะเป็นสายพันธุ์ตัวนี้ ใบมันจะออกกี้ครับ
อ๋อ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 
เนี่ย
กะ
ครับ
แล้วมันจะสูนกันนะ
อันนี้พันธุ์เดียวกันหมดอะแต่ว่าใบมันเนี่ยคือที่ผมพูดพอหมายความว่าที่พี่หันสายพันธุ์หนึ่งมันจะเป็น
อ๋อแหมสายพันธุ์อยู่น้อย
นี่หนูนี่หนูนี่หนู นี่
นี่กะอ๋อนี่มันจะแค่เนาะ
นี่เป็นเจ็ดใบ
เออเคยหันเออ
นี่พันธุ์หนึ่งครับนี่มันสายพันธุ์หนึ่ง
อ๋อแหมสายพันธุ์
เนี่ยอันเนี้ยนี่มันสายพันธุ์หนึ่งที่ผมทำนี่คือสายพันธุ์ใหญ่ครับที่ผมพูดตู้เป็นสายพันธุ์ใหญ่ทั้งนั้นนะครับ
นี่สายพันธุ์ โอ้สายพันธุ์ใหญ่เนาะ
สายพันธุ์นี้ตัวนี้
เออสายพันธุ์ตัวนี้นี่อ๋อมันมีหลายสายพันธุ์
สายพันธุ์ตัวนี้ใบมันจะ ใบมันจะออกไม่ใช่อย่างเหมือนหรอก
อันนี้เขานึกว่ามันจะใหญ่ขึ้นไปมันใหญ่
มันแค่ครับ
อ๋อ
อันนี้จะสูงไง
เออสูงใหญ่เออ
ครับ จะใหญ่
เนาะมีสองสายพันธุ์
สี่พุ่น
ฮะ
สี่ สายพันธุ์ครับ
<laughs> หันนี่สองสายพันธุ์เนาะ
อันนี้สองสายพันธุ์ครับ
เออเนาะ
บางคนเข้าใจผิด หาว่าพระกูดนี่มีสายพันธุ์เดียวเข้าใจผิดครับ
เหมือนกัน เหมือนกัน
ครับ
ใจ เขานึกเขาก็ยังคิดว่าอันนี้มันน้อยอยู่แหมน้ำจะอย่างอันเอะ
ใช่เข้าใจผิดมันจะใบมันจะบอออกกี่ครับใบบ่มีกิ่งครับ
ใจอ๋อ
ใบเป็นกิ่ง
แล้วการขยายพันธุ์นี่อันมันอย่างไรมันหักมันกะใจหัก
ใช่ครับมันคือนี่ครับนี่ผมเฮือตู้พอนี่อันนี้คือสปอร์ของมันครับเนี่ย
ฮะ
ดำเนี่ย
สปอร์เนาะ
สปอร์ก็คือหน่วยก็คือสปอร์ของมันเนี่ย
เออ
นี่
อ๋อน้อยๆมันออกมาพร้อมกับสปอร์เลยกะ
นี่
ฮะ
ดำเนี่ยมันแพร่พันธุ์ ด้วยสปอร์ครับ
เออ
บางคนเข้าใจผิดหาว่าเข้าใจผิดว่าออกทั้งหักทั้งหมุนไม่ใช่ครับ
โอ้ อ๋อเขานึกว่ามันขยายหักไว้
เข้าใจผิดครับ
เอ
เข้าใจผิดอย่างนักเลย
อ
ถ้าโต๊ะอยากพิสูจน์ง่ายๆคือตัดใบเท่าๆอ่ะที่มันมีสปอร์ติดน่ะ
เออ
แล้วก็เอาหญ้าแล้วก็สวายจะหั่นออกครับ
ไปปักไว้เหี่ยที่ไหน โอ้ <laughs> เข้าท่า
ออก ผมไปศึกษามาครับ
เออนี่เปิ่น
เพราะแปมนั่นอากาศไปดูแลที่ว่าส่งเสริมเข้าไปอบรมด้วยเพื่อน
แปมนะ
ครับแปมอยู่คนเดียว
โยมแปมถ้าพอนี่โปรดรับทราบนะสองเท่ามาปะกันแล้วเนอะฮะ นี่ก็ทำงานได้หลายด้านเนาะโดยเฉพาะเรื่องการเกษตรเรื่องสิ่งแวดล้อมทุกอย่างนะ ได้ทำงานร่วมกับอันสภาเกษตรจังหวัด สมัชชาสุขภาพจังหวัด อันนี้อยู่ในประเด็นที่สมัชชาสุขภาพจังหวัดส่งเสริมเหมือนกันเกษตรอินทรีย์เนาะ
ครับผมเกษตรอินทรีย์
เกษตรอินทรีย์ดูแปลงเกษตรเอาไปด้วยเดินไปทางพุ่นไป นี่ปอดสวิงเป็นภูมิปัญญาเจ้าบ้านเนอะสถาบ่ได้ จบปริญญาอย่าง
โอเค
อย่างสักอย่างป.4 แต่ว่าการศึกษาจากชีวิตจริงการทำงานของปอเป็นคนที่ มีแนวคิดที่ดีไออย่างที่ขาดทุนบ่ทำนะ ขาดซ้ำแต่สิ่งที่มีกำไรอันนี้มันเก็บขายได้หมดเลยปอนี่
ครับผม
ดูโอ้
ได้หมดครับ
มันมีเวลาเก็บเขามาพอแล้ววะนั่นนี่
ถ้าว่ามันเก็บบัตรตันกับมันฟุ้ยไม่แค่บอกให้เอาครับผมจะเอาที่ตุ้มๆจริงครับ
เอ อน่ะ น่ะเขาก็จะดูบทโทษนี่
เยอะอยู่ครับเนี่ย เก็บไปหลายครั้งแล้วเนี่ย
โอ้ถ้าเลือก นะโอ้มันนักอ่ะ
ครับ ฮัลโหล
แต่กว่าจะได้อย่างนี้เปิ่นก็ต้องบำรุงด้วยนะ
โอเคโอเค
บำรุง
กำลังเป็นมาพอสดพระพุทธอยู่
บำรุงตลอดเนาะ
เนี่ยโต๊ะมันจะใหญ่สายพันธุ์มันจะใหญ่ มันจะสูงนะ
นี่ดู โอ้สายพันธุ์จะสูงเนาะ
ใช่ ถ้ากลางภาษายอดจะเพ่ๆนี่
โอ้มันเกี่ยวกับน้ำกับอากาศอ๋อ
ยังอ้วน เกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับอากาศครับ
น้ำอากาศ
เพราะว่าหน้ากลางภาษานี่ฝนมันตกบ่อยนะครับเนาะ
อันนี้ปอเอาน้ำเข้าใส่กี่วันข้าง2 วัน
มันแน่ครับคือถ้าดินขึ้นน้ำดินขึ้นผมไปใส่ครับ
ดูดินก่อน
ถ้าน้ำแก่แล้วผมไปที่สู้เขา
เลย อ๋อนะ
แก่นี่ผม
ต้องให้มันแห้ง
ครับดูแห้งเอามือเต็กผมลงแล้ว
ก็ดู อันนั้นใหญ่อ่ะอยู่เพ่หันอยู่เนาะยอดนั่นน่ะน่ะ น่ะเสียดายนะโอ้บักเก็บบานผูกแกเห็นแล้ว
ครับมันบาน
ผูกบานแกเห็นแล้วนี่ก็
ต้องใช้มือตีต้นพอนะครับตู้
ใช่
จะหั่นต้นตุ้มๆน่ะ
ใช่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 
เมียผมนี่มาเก็บนี่มันใช้มือต
โอี้เนี่ยฟอปอดตุ้มๆเยอะแยะไปหมดเนี่ย
เก็บ ครับ มีเปลือะ
โอ้ มารับจ้างเก็บเด็กกันนี่ม่วนนี่
พออย่างนี้นะครับมุดว่าพวกเขาบอกเก็บกับปุ๋ยแล้วไหน
เฮ้ยอะไรนะ
นี่นะนี่นะ
นั่นน่ะนั่นน่ะน่ะ
อันนี้เขาไปจีน้ำพริกก็ได้นะ
โอ
มัน้อ่อนอยู่เนี่ยเนี่ยสายพันธุ์ตัวนี้ครับที่ผมจี้ให้ตู้พอเกี้ยเป็นจริง
แต่พันตัวนี้นะ นี่งามนะสถานดู น่าสนใจนะอ้าวมาปลูกผักกูดกันเด้อ นะ
ถ้าจะเอาต้นพันธุ์ถ้าว่าที่ชัวร์ๆนี่เอาที่ผมใส่ถุงอะชัวร์ แกะถุงแล้วปลูกน้ำบาดไต่ครับ
เก โอ้ละ
แต่ดูแลน้ำได้นะผมเดี๋ยวนี้คนเฒ่าคนแก่เป็นในเถินนี่เป็นเอาคน10 ต้น20 ต้นครับ ไปซื้อไปปลูกไว้ข้างหัวหันใส่ถุงดำน่ะ อ๋อครับ
เดี๋ยวอันจะเดี๋ยวถ้าใครสนใจจะป้ามามันจะไกล
ครับ
ไปไกลนี่เนาะมาเอาไปปลูก
ถ้าสนใจกล้าก็บอกเดี๋ยวผมส่งถึงที่เลยอะ
สนใจส่งถึงที่เลยเนาะ
น้ำปลาผมไปบ่อยอะ
มาส่งอีเนาะ
ครับ
ไอ้ถ้าเป็นถุงเท่าไหร่
ถ้าปากกาใหญ่15ถ้าตาน้อย 10 บาทครับ
15 อ๋อใหญ่นี่คือปลูกกระติดเลยอ่ะ
ติดเลยครับบาไต่ครับบาไต่เพราะใส่ถุงดำเลี้ยงไว้ครับ เนี่ยงุนมันใหญ่ตุ๊ เนี่ยตุ๊สายพายของมุนนี่เนี่ย งุนมันใหญ่เนี่ย
ก็เอาเงินอย่างนี้ให้เขาเลยล่ะที่
แล้วผมเอางุนใหญ่เนี่ยเฮ้อนั่น
ถุงเนี่ย ดู
ตู้นั่น
ท่อ
เอางุนใหญ่เฮ้อไปจ้างงุนน้อย
โอ
ที่เขาขาย3 บาทความจริงมันแหมรุ่นหนึ่งที่เขาส่งมาให้ผมแต่ก่อนนั่นน่ะ
้
ผมได้ผมก็สร้างเขามานะ เขาโมโหว่าสายพันธุ์พระกุฎนี่มีกี่สายพันธุ์นะเขาโมโหไง
เออเลยสั่งมา
ตอนหลังนี่ไปศึกษามาอ๋อเป็นที่นี่เองครับ
สั่งมา
ต้น3 บาท3 บาทให้ปลูก
แล้วก่อนน้ำนี่อย่างมันงามแต่ว่าจืดน้ำอย่างไร
นั่นไม่เหมาะครับ
ฮะนี่นะ
ครับไม่เหมาะครับ
ห้วยไม่หมอกเนาะเอาอันนี้เขากันไว้ก่อนเปิดไฟกันไฟฮะ
ผม บักกั้นครับปล่อยธรรมชาติครับ
นี่มีกันกันนี่
มันมีกั้นครับ
มันอย่างนี้คนเดียวมันกะ
ครับมันเป็นวังอยู่นี่ครับ
โอ้ยดีจัง
นี่เขาลงไปนี่จะมีขอนตะเคียนเพ่นี่
ฮะ
อยู่นี่เลือดนี่
โอ้เมื่อก่อนนี่ไม้ตะเคียนอยู่นี่เนาะ
ครับ
โอ้แสดงว่าอยู่
มันอยู่ในน้ำครับหมาเน่าครับต้นเพนี่
โอ้
ยาวตัวนี้ครับ <laughs> ลงไปถึงอยู่
ถ้าเปิ่นไข่ขึ้นเปิ่นนึงมาเข้าฝัน
ครับผม
เปิ่นไข่ขึ้นก็อยู่ฮั่นเนาะ
ครับ
เอาอุดมสมบูรณ์นะนี่แล้วก็อัน ทำเกษตรแบบนี้มันเอื้อต่อธรรมชาติเนาะน้ำบ่เสียดินน้ำบ่เสียเนาะ
ครับผม มีเสียครับผมมีสารเคมีเชื้อปนครับ
นี่ ตะกี้ปอบอกว่ามีอะไรอย่างก็มีปูนะ
มีปู่นาปู่เมือง
ตีอุ่นมีละ
บ่มีแล้วครับมีแต่ปู่พระเทพครับเสือทองคำมันนะ
ปูในนาแปลงนาของปอมีกี่ไร่
ทั้งหมดมี5 ไร่ประเดี๋ยวนี้แบ่งกับคนเหลือ2 คน2 ไร่2 ไร่เกิงแบ่งกับลูกสาว
อ๋อเดี๋ยวดีที่ว่าอีเนียวนี่คืออยู่นาบนนี่กะ
นาบนครับอีเนียว
อ๋อ อีเนียวนี่มันเป็นอันอย่างก็
กบ แมงกุมหน้าเนาะ
อุ้มนาเนาะแมงอุ้มนาของมันเป็นกระบี่ก็เป็นเนี่ย
แมงป๋อ
แมงปอเนี่ยกระบี่มันเขา
แต่ต้องยานาขนาดถึงได้หันน่ะบนห้องนี้
ใช่อีเนียวเนาะแต่มันแกงใส่อันหน่อไม้ส้มลำนะ
ไม่ส้มไข่ตุ้นนะ แต่ไข่ตุ้นไม่ส้มนะ
อินดูเขาเนาะ
ง่ายหรอ
แมงอุ้มนาอันนี้นี่คุดที่จะปลูกผักกันนี่
อันนี้ผมจะเอาผักกาดมาบ้านนี่ครับ
เนาะ
ก็เลยจะแต่งให้มันงามหน่อยหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวมาเจ้าหน้าที่มันมาบ่อยครับ
ผักกาดเมื่อวาน
มาพอน่ะ
จะได้หันตัวของอาจารย์สาธิตได้ไปพอเป็นห่วงก็
ไปแล้ว
อาจารย์สาธิตที่ว่าประโยชน์นะเนาะ
ไปแล้วครับ
ตอนนี้กับปลูกไผ่ให้เปิ้นให้นะ
ครับ
ช่วยกันปลูกไผ่ ศรัทธาญาติโยมช่วยกันให้กันหอมแค่ขยายพื้นที่ไปแกก็ต้องการทำเรื่องมูนี่ตัว
ครับผม
เรื่องเกษตรเพราะว่าการ เจ้าบ้านไปหันก็ต้องมีรายได้เนาะ
ครับ
ไปประชุมไปอย่างจากเปิ้นก็จะได้กินเอง
ยายทองคำเนอะตู้นี่เราพูดจักนี่ครับไปสู้กันบ่อยนี่ทองคำที่อยู่บ้านไรหินนะตอนนั้นผมปุ๋ยไปส่งกันปุ้น
ดูเอา
<laughs> บอกป้าเป็นคะแนนจำดิน หมาป้าน้ำหอมในคะแนนจำดินครับ
เดี๋ยวจะไปเอาหาแกอยู่
โอ้โหไฟม่วนต้นรับดีป่ะ
ยายทองคำอะไรเห็นเดี๋ยวบอกป้าหวิงบอกมาหายายเนอะเนาะ
<laughs> ว่าอะไรหินนั่นน่ะ
ยายทองคำ
รู้จักกันนี้ครับ
ดีละดีละ
ครับ เคยมาเอวหากันดูครับ
ชื่อในอันเฟซบุ๊กป้าหวิงไว้ได้
บุญเรืองจันอิดครับ
บุญเรืองจันอิด
บุญเรืองครับบุญเรืองจันอิด
มือจะได้สมัครมือสมัครเข้าไป
ครับ ครับ
อันนี้ก็
โอ้ถ้าหูจักตู้อีกหน่อยก็เท่าไปมาหาชูกันบ่อยเลยก้ามีอย่างดีๆก็ไปหากันเลยก้า
ดีละดีละ เพราะนี่จำเป็นได้มาช่วยเปิ้นถ้าจะเหมือนอยู่เป็นปีอ่ะเพราะเขาดูแล้วมันเขามีงบหนัก
ครับผม ครับ
ก็ต้องจัดกิจกรรมบ่อยๆอาจจะหาผ้าป่าอาจจะหาอย่างมาช่วยเปิ้น
ครบป่ะ
แล้วก็ถ้าว่า เมษานี่มันยังตังเหมือนนักเตือยังสร้างยังได้นัก เข้าวาสาถ้าจะมาเข้าเพ่
เดี๋ยวผมจะโฆษณาก็เป็นถุงแหละ
เข้าวาสามา
ช่วยนี่แหละ
ใช่เขามาช่วยกันเพราะอย่างน้อยเขา
ก็ผมเป็นคนบ้านเพื่อนนะ
ล่ะ
ผมเป็นคนไม่มอกเนี่ยมอกกลางนี่แหละแล้วก็ผมไปเอาเมียมอกใต้
อ๋อ
ผมเป็นคนบ้านนี้ คนบ้านนี้ครับ
โอ้เดี๋ยวช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
อันนี้ก็ผมบอกที่กันตะวันมันได้ผมมาคือเมียมาผมไปแต่งงานบ้านแปมเนี่ยผมมา 2 วันนะหนู
ล่ะ เออเออ เออเออ
ครูอยู่มาเตี้ยนนั่นนะ
ใช่ใช่ดีละดีโอ้ดีใจประวิง
ครับครับ
นะได้มาช่วยกันเนี่ยกันสร้างเนาะ
ขับเดินไปหาที่ผมพูดจักกันนั่นครับ
โอ้บ่ฮู้จักอ่ะ คนเฮาถ้ามันได้อู้กันมันถึงฮู้กันมันถ้ามีบุญจะได้เปิด
ไปละ ครับ
อันวิสัยทัศน์จะพบปะกันมันถึงได้พบปะกัน
ครับผม ครับ
โอ้สองสามคำก็ฮู้
ครับ
คนมีปัญญาก็มีนะเนาะฮะ
ครับ
ดีละเนาะ
แต่ก่อนกับตุ๊กนะตุ๊กกำลังหามีบ้านอยู่มีรถครับนี่แต่ตอนที่ทำปุ๋ยนี่นะครับ
นี่ โอ้ดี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 เดี๋ยวเขาจะช่วยเลยเรื่องปุ๋ยเรื่องอย่างนี้เพราะหลายคนเพิ่นสนใจแต่ว่ามันยังว่านะเกษตรกรที่ผลิตด้วยความจริงใจแต่มันไม่ค่อยมีนะ
ปุ๋ยซื่อๆนี่ครับ ครับ ครับ ครับผม
นี่เขาผลิตเองเนี่ยดี
เพราะว่าที่ยังโดนใจนี่เขาอินทรีย์เคมีครับเขาเอาปุ๋ย15 15ไป0แล้วก็เป็นตรวจแล้วตรวจก่อน11เจ้าวันนั้นนะไปแข่งกันนะ
อ๋อ
ผมชนะ
โอ้
ทางผมมีเคมีสักหน่อย
เนี่ย
เขาเจอฝน
วันฝึกลองจำกันเนาะ
ครับผมได้
แต่เฮ้ยก็วันฝึกกันเฮ้ยก็ซิบกันกะ
10 แก่นนะครับเนาะเดี๋ยวผมลดพิเศษให้ผม
ซิบกัน
ว้าวเต็มราคา
<laughs> บอกเขาเดือนเนาะ <laughs> ชอบใจพ่อหวิงอันอารมณ์ดีแล้วก็เป็นคนที่มีความรู้หลากหลาย
บอกเต็มราคา
อยากให้ปออนุรักษ์ไว้เรื่องนั้นเรื่องปูเนี่ย
ครับ ครับผม
มันการนาเขาบางเทื่อนั้นมันจะบ่เพียงพอเนาะ
ครับผม
ทำจะได้ให้มันในเชิงของธุรกิจได้เขามีแม่พันธุ์มันอยู่นี่เพาะพันธุ์ให้เปิ่นอยู่ในพื้นที่จำกัดเขาเลี้ยงดูเปิ่นอย่างไรเนี่ย
ครับผม
บางคนตั้งนายังเจียงโฮมเขาก็ทำนะเขาตื่นตัว
ครับผมผมก็ไปเนาะ มันใบผ้าขาวอะ
<laughs> น่ามูกันนะ
เยี่ยมปู่อะ
ใช่ใช่
ชื่อแก้ว ชื่อแก้ว
ใช่
ไปสองรอบแล้ว
น่ะ
จักกันในกลุ่ม
เขาต้องปอต้องเอามาทำอย่างนั้นด้วยเพราะว่านานี่อย่างว่านะมันจะสูญไปนะ
ครับผม
มันจะแปลงนากาบแปลงนาเขาเพียงพอถ้าเขาเพาะได้นักๆก็เอาไป
จำหน่ายใจแจกได้ครับ
จำหน่ายจ่ายแจกหรือว่าปล่อยคืนธรรมชาติ
ใช่ครับ
อ่ะให้มันได้แพร่
ตรงอื่นบ่ให้มีครับ
นะ
ผมเพิ่งตั้งเพิ่งเดินไปกันข้างในมาทำบ่หันหูปู
เนี่ยอันนี้หันเนาะ ขุดสักหน่อยบ่มันอย่างนั้นนี่
มี
<laughs>
เดี๋ยวถ้าอยากจะกินอยากลองให้กินดู
ศรัทธาก็สรุปว่าวันนี้ได้เป็นบุญอาตมาภาพเนอะบุญสัมพันธ์ได้มีโอกาสมาแอวที่สวนของพ่อหวิงพ่อสวิงพ่อจืดแต่เปื่อยอย่างก็
ครับ บุญเรืองครับบุญเรืองจันอิด
พ่อบุญเรืองจันอิดนะซึ่งเป็นเกษตรกร ใจวิถีเกษตรแบบอินทรีย์ 100% นะ
ครับมันมีเจ้าคน
และเป็นผู้นำด้านการด้านนี้กับเกษตรกรรุ่นใหม่เยอะ และอยู่กับสภาเกษตรได้รับการรับรองจากสภาเกษตร กลุ่มเกษตรกรอินทรีย์เนาะของ ตำบลแม่วะเนาะ
ตำบลแม่มอกครับ
ตำบลแม่หมอกเนาะของเราตำบลแม่หมอก
อำเภอเถินจังหวัดลำปาง
อำเภอเถินจังหวัดลำปางเกษตรกรที่ทำ ประสบความสำเร็จหลายด้านแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะแนะนำศรัทธาก็มาดูผักกูดอีปอ
มาดูได้เลย
เนาะเริ่มต้นวิธีคิดก็คือ เนี่ยเข้าได้8ไร่ถ้าปลูกผักกูดมันจะได้ต่อใดปอกเปิ่นพิสูจน์แล้ว ต่อปีนี้ได้หลักหมื่นเนาะ
20,000 กว่า
ถ้าเก็บในอีปอถ้าเก็บทุกเม็ด
ครับโอ้โห
เนาะถ้ามีเวลาเก็บมีคนช่วยกันเก็บทุกเม็ดมันหนักกว่านั้น
นักกว่านั้นครับ
20,000นี่มันน้อยไปสักเพื่อนอ่ะ50,000เนาะ
ครับ
50,000หรือว่าเป็นแสนอย่างเนี้ยอย่างเขาหันแรงเนี่ย
ครับ
ถ้ามาเก็บกันทีนี่ได้แหมเป็น
โอ้หลายโล ครับได้หลายโล
น่ะนี่แต่ว่าอย่างใดก็ตามถ้าเกษตรกรมีพื้นที่
สนใจ
งานสองงานเนาะสนใจอยากจะดูวิธีก็มาดู
ครับสนใจ ที่ได้ มาดูและก็สอนได้ครับสอนให้ปลูกได้ครับ
สอนได้ บักคิดตัง
โอ้บักคิด <laughs>
จะมาซื้อปุ๋ย
มันศึกษาฟรีมาศึกษาฟรี
ปุ๋ยอินทรีย์ก็มา
มาเลย
เดี๋ยวจะขอเบอร์เฟซเบอร์ไลน์ไว้เผื่อศรัทธาญาติโยม
ถ้าใครสนใจก็มาดูแลมาศึกษาได้ผมแนะนำได้ครับว่าเขาจะได้ความสำเร็จตัวนี้มากับทุกคู่กันเหมือนกัน
แนะนำได้เนาะ เนาะแต่ว่ามีความมั่นคงเนาะ
ครับ ครับครับผม
คิดแบบนี้ก็อยากจะทำแบบนี้แล้วก็ทำจนประสบความสำเร็จ โดยอาศัยกลุ่มอาศัยเครือข่ายอาศัยทีมงาน
โอเค
นะก็ขอบคุณปอที่ให้ข้อมูลความรู้เนาะ
ครับผม
วันหลังจะได้เพิ่มเติมจะได้ไปศึกษา ในงานที่ปอทำหลายๆงานอยู่นะจะไปแอวหาอยู่
ครับผม
ก็ขอบคุณเนอะอนุโมทนาบุญที่มาแบ่งปันให้กับอันศรัทธาที่อยู่ในเครือข่ายสายบุญ
ครับ
ของอาตมาภาพได้รับชมได้ดูกิจกรรมดีๆจากบ้านแม่หมอกกลาง
หมอกกลาง
ตำบลแม่หมอก
ครับ
อำเภอเถินจังหวัดลำปางเจริญสุขเจริญธรรม